สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม พี่ไม่ได้ถ่ายรีวิวโดยใช้แบบเป็น format ลักษณะ 4:3 อย่างเงี้ยคือลักษณะว่าเต็มจอแบบนี้มานานหลายเดือนแล้วเนาะ พอดีวันนี้เนี่ย ยังไงเดีย จังหวะคืองี้ Seiko ที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่า SEIKO 5 นะครับคือพี่เคยบอกไปเมื่อสักประมาณ 2 ปีที่แล้วว่าเขาเลิกผลิตหมดแล้วนะครับแล้วก็สต็อกสุดท้ายก็หมดไปประมาณสักปีหนึ่งแล้วนะ แล้วเมื่อวานซืนวันอะไรเนี่ยวันนี้วันที่รีวิววันเสาร์เนาะเมื่อวานพฤหัสเย็นๆน่ะเซลล์ Seiko ไลน์มาให้พี่ดูมีของเข้ามาครับน้องเอ้ยเป็น SEIKO 5 รุ่นคลาสสิกเลยอ่ะพี่โทรไปถามไปคุยเลยนะว่าเอ้ยของมาไงวะเนี่ยเฮ้ยไหนบอกว่าเลิกผลิตแล้วไม่ใช่เหรอประมาณว่าข้อมูลที่ได้มาคือประมาณว่า เป็นสต็อกที่อาจจะแบบหลงอยู่ในต่างประเทศอ่ะในประเทศอื่นแล้วเขาพยายามจะเก็บกลับมานะครับแล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพนะที่ทราบมาประมาณนี้นะผิดถูกไม่รู้นะแต่ประมาณที่ได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นของใหม่ครับผมเป็นสต็อกที่แบบว่าเขาเก็บตกมาให้เรานะครับ ไม่มีแล้วนะครับมารอบนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับพี่ได้มาอย่างละสีละตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็เลยเอาละขอถ่ายให้ดูหน่อยถ้าคนหา SEIKO 5 ปัจจุบันนะต้องบอกก่อนเลยคนที่หานาฬิกา SEIKO 5 ที่แบบว่า ราคาต่ำกว่าหมื่นนะ ถ้าของแท้นะของศูนย์ใบประกันมีใบเสร็จอะไรนะหาไม่ได้แล้วนะตอนนี้มันขึ้นเกินหมื่นหมดทุกตัวแล้วไงไอ้พวกทรงอย่างเงี้ย SEIKO 5 7S แบบเนี้ยทรงคลาสสิกเนี่ยเลิกผลิตหมดแล้วมีคนถามบ่อยมากพี่ก็บอกกันไปในช่วงปีที่ผ่านมามันไม่มีแล้วมันไม่มาแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องหาแล้ว แต่วันนี้มันมาครับต้องบอกก่อนว่ามันมาแล้วนะครับแต่มาไม่เยอะนะมานิดเดียวพี่ได้มานิดเดียวนะเอามาให้ดูก่อนนะครับผม อย่างแรกเดี๋ยวดูกันก่อนนะมาดูตัวนี้ก่อนเป็น2สีนะเดี๋ยวดูสีไหนก่อนสีดำก่อนเนาะ SEIKO 5 คือ Seiko ที่ไม่ได้ใช้ถ่านนะในการระบบ automatic คนที่เล่น Seiko รู้แล้วเนี่ยดูก่อนตัวที่เอาให้ดูนี่คือหน้าปัดสีดำครับผมเนี่ยดูนะ หน้าปัดสีดำเนี่ยเวลามันเดินมันเป็น automatic มันจะเดินกระดึบกระดึบกระดึบคนที่ดูรีวิวพี่บ่อยๆรู้อยู่แล้วนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เป็นคาดแดงเนี่ยคือมันจะดูมีความเป็นสปอร์ตนิดนึงแล้วก็แถบตรงนี้เป็นสีเทานิดนึงด้วยนะครับคือมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เกลี้ยงจนเกินไปแบบนั้นดีกว่านะครับผมเดี๋ยวดูกันตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะพรายน้ำเนี่ยคือพี่ชอบตรงนี้นะคือพรายน้ำที่ให้มาเต็มเลยนะเข็มสั้นเข็มยาวนะไอ้หลักเวลานี่ให้มาปาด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 มาหมด12อันเลยนะแล้วเข็มไม่ได้เป็นสีแดงเพราะนั้นมันจะตัดกับฉากหลังสีดำอ่านง่ายนะครับถ้าคนชอบมีสีสันนิดนึงขึ้นมาหน่อยนึงนะดูตัวนี้นะสายตัวนี้เป็นลายนี้เลยครับเขาเรียก Jubilee ไหมไม่ใช่ Jubilee หรอกนะคล้ายๆ Jubilee นะเนี่ยมันจะนี่หน่อยเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเรียกเขาเรียกอะไรเป็นฟันๆหน่อยเนี่ยของคลาสสิกมันเริ่มอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเปลือยนะครับเป็น automatic ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับผมไม่ใช่ถ่านหมายถึงว่าใส่ก็เดินไม่ใส่สักพักใหญ่ๆประมาณสัก20กว่าชั่วโมงถ้าพัดทานเต็มนะมันจะหยุดเดินแล้วก็ต้องตั้งเวลาแล้วใส่ใหม่นั่นเองมีบอกวันที่นะครับเนี่ยนะตัวนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย automatic เห็นไหมฮะ21 G View นะครับผม 21 Jewel นี่คือระดับคลาสสิกของเขาคือแบบใช้ได้ในระดับระดับ 4-5 พันอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะไปเทียบกับระดับ Jewel เยอะๆก็คือทับทิมที่แบบว่าช่วยเพิ่มความแม่นยำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคือยิ่งจ่ายแพงมากๆหลายหมื่นเนี่ยคุณก็จะได้ความแม่นยำสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะแต่คุณก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเอางี้ดีกว่านะแต่ถ้าคุณแบบว่าคุณวางงบเนี่ย 4-5 พันซื้อของฝากใช้เองแบบอยากได้นาฬิกา Seiko คลาสสิกเนี่ยคุณดูตัวนี้เลย21 Jewel ตัวนี้เลยนะครับผมนี่สีแรกนะครับเป็นสีดำขีดแดงนะอ่ะเดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งเดี๋ยวดูตัวเรือนก่อน เป็นเงานะขนาดนี้ต้องคุยกันได้ชัดๆก่อนนะครับก่อนสั่งซื้อนะ นาฬิกา SEIKO 5 คลาสสิกแบบนี้นะครับขนาดมันไม่ใหญ่นะครับ กระจกเนี่ย3เซนนะดูไม้บรรทัดก่อนนะก่อนสั่งนะกระจก3เซนตัวเรือนเนี่ยวัดจากซ้ายไปขวาขอบนี้นะถึงขอบนี้ไม่รวมมายมเนี่ยประมาณ 3.5 ถึง 3.6 เซนดูไม้บรรทัดดีๆนะขนาดไม่ใหญ่นะครับประมาณเรียกว่า boy size ดีกว่านะครับคือนาฬิกากลุ่ม SEIKO 5 เนี่ยมันจะไซส์แบบนี้ตลอดเพราะมันใช้เครื่องเดียวกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะถูกบังคับคร่าวๆเลยว่าหลักๆเลยจะไซส์นี้แหละหมดนะดูดีๆนะมันไม่ใหญ่นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวซื้อไปแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะครับต้องบอกก่อนนะพี่บอกตรงๆเลยนะเนี่ยนะดูไซส์ให้ดีก่อนสั่งนะครับผมอ่ะอันนี้สีดำนะ อีกสีหนึ่ง อันเนี้ยสีขาวขีดแดง ปกตินาฬิกาสีขาวเนี่ยเป็นนาฬิกาสีที่ค่อนข้างจะเรียกว่าพี่ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบนะพี่มันดูจืดๆนะแต่ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันแถบตัวนี้มาให้ไงมันแถบแดงใช่ไหมแล้วไล่โทนเป็นสีเทาแล้วตัวนี้เป็นสีขาวนะครับผมคืออย่างน้อยเนี่ยมันให้สีมาเพราะบางคนก็ยังชอบสีขาวมันดูเรียบร้อยไงพอมันให้สีมานิดนึงเนี่ยมันจะดูเรียบดูเขาละมีสีสันขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ตรงพรายน้ำก็ให้มาครบเหมือนตัวสีดำนะครับเข็มสั้นเข็มยาวตรงหลักเวลาก็ให้พรายน้ำมาหมดนะเนี่ยลายสายมานะ มาหมดเลยเนี่ยเวลาเขย่าเนี่ยให้มันเดินก็เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเดินแบบเนี้ยเวลามันเดิน automatic เห็นไหมครับอ่ะเทียบกันดูนิดนึง สองสีเห็นไหมครับ อยู่ที่ว่าชอบสีไหนนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับสต็อกสุดท้ายตอนนี้ประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับพี่บอกได้แค่นี้นะครับ นะครับผม ดูให้ทั่วๆก่อน ถ้าหา SEIKO 5 นะครับราคาไม่เกินหมื่นคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะอีกแล้วครับซื้อ Five คลาสสิกตัวนี้เลยครับไม่มีแล้วคงไม่มีอีกแล้วครับก็ไม่รู้บริษัทจะไปขุดได้อีกหรือเปล่าจากเมืองนอกนี่ก็ขุดมาจากไหนก็ไม่รู้นะได้มาเนี่ยมาไม่เยอะก็ได้มาก็มาถ่ายให้ดูก่อนนะครับดูทั่วๆก่อนนะ ขนาดความหนาตามมาตรฐานของเขานะครับนี่ ประมาณนี้นะเดี๋ยวขอดูบนมือพี่นิดนึงนะครับพี่ไม่ค่อยชอบนาฬิกาใส่มือเท่าไหร่นะขอแปะมือแล้วกันนะประมาณนี้นะ ของมือพี่ประมาณ15 เซนนะ อันนี้นะครับสีดำเนาะ ประมาณนี้พอดูออกไหมพอไปจินตนาการได้เนาะ คือที่ใส่พี่ไม่ค่อยชอบเอานาฬิกาใส่มือเท่าไหร่อะ ถ้าไม่จำเป็นจริงนะ ประมาณนี้นะโอเค โอเคสนใจยังไงนะครับรบกวนสั่งทางไลน์ครับ add ไลน์แล้วสั่งหรือ add จากเบอร์โทรก็ได้ครับหรือถ้าอยากปรึกษาก่อนก็โทรมาคุยหรือ add ไลน์มาคุยก่อนนะครับผมหรือถ้าอยากมาซื้อหน้าร้านนะครับรบกวนเช็คก่อนนะครับก่อนมาว่ามีของหรือเปล่าไม่งั้นมาเสียเที่ยวนะครับร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนี19แถวปิ่นเกล้ากรุงเทพนะครับผมอยู่ปิ่นเกล้าเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์บริษัทไซโก้ประเทศไทย1 ปีพร้อมกล่องคู่มือประกันกล่องมาครบเป็นเซตเลยเป็นประกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูภาพรวมๆอีกครั้งหนึ่งนะก่อนจบคลิปแล้วเดี๋ยวพี่ไปทำอย่างอื่นต่อเลยนะครับอันนี้สายต้องใช้วิธีนี้นะรุ่นนี้รุ่นนี้เป็นกดเอานะกดนะนี่กดเอา มายมนะครับนี่ดู รวมๆดูทุกมุมก่อนนะก่อนจบนะ ดูทั่วๆเลยฉายกันเต็มๆ จัดให้เต็มๆนะนี่ ผู้ใหญ่ชอบนาฬิกาทรงแบบนี้ผู้ใหญ่สมัยก่อนบางคนเขาข้อมือไม่ใหญ่ไง ซื้อเป็นของฝากอะไรเงี้ยจัดไปเลยนะเนี่ยดู นะหลายมุมนะ โอเค กันน้ำระดับไหนมันปกติเนี่ยมันไม่ได้เขียนนะแต่ที่เรารู้กันเนี่ยคือของ SEIKO 5 เนี่ยคือระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้านะครับก็คือประมาณตีไว้สัก30 เมตรคือตามสเปคอาจจะ30 เมตรที่ถ้าเกิดที่เราเข้าใจกันแต่เป็นว่าฝนตกล้างมือแต่อย่าไปถึงขั้นดำน้ำลึกๆนะครับเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าคือใช้ชีวิตประจำวันนี่เหลือๆแล้วนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับถ้ามีคลิปอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเจอกันจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามผลงานที่ร้านมาตลอดนะครับสวัสดีครับผม